เหรอคะ
แอมบอกเดี๋ยวกูเดินกลับเลย <laughs>
<laughs>
แลกกัน โอ้โหถือได้ไงวะ อ่ะอ่ะอ่ะให้โอกาสถือดีโอเค
เอ่อขอบคุณนะคะ
นี่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ทำไมอ่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่กุ้ง สำหรับใครที่สนใจ สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย บ้านเขียวของเรา
ใช่
TikTok Legend ป้ายสวย แล้วจากวันพรุ่งนี้ก็ใช้ป้ายนี้ไปได้เลยนะ TikTok นะแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อสติ๊กเกอร์ให้กับ
อืม
Regent Home Car เดี๋ยวก็เอามาฟิวชั่นรวมกันแล้วก็เอาพลาสเตอร์แผ่น
โอ้ my god กระตุก
ต้องกดสองที
ครับ
คุณผู้ชมครับ รถสวยทุกคันนะครับมีใบเซอร์การันตีให้นะครับ รถเกรด A มือเดียวประวัติดี เอกสารครบเล่มครบนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดจากไฟแนนซ์พร้อมโอนไปชื่อของลูกค้าทันทีนะ
ลูกชายจมูกโด่งมาก
พี่แกไลฟ์ไม่ได้ยังไม่ของไลฟ์เนาะ
ใช่ไหม
อืม
เราควรแล้วก็ไปไปอัดไหม
เฮ้ยแต่แต่แต่ลื่นอยู่นี่ สวัสดีคุณผู้ชมครับไลฟ์ลื่นอยู่นะไม่กระตุกนะครับ อะไรอะ
ในในในห้องแอมที่เห็นน่ะ
กระตุกขนาดนั้นเลยเหรอเขาดูหน่อย
อ้าวทำไมสีไปเหลือ
เอ้ยปกติแอมอย่ามาหลอกพี่ดินะฮะ
น่าจะมีแคปหน้าจอได้เนาะ
เออแคปแคปก็เห็นภาพนิ่งมันก็ภาพนิ่งหลุดไง
วิดีโอก็ได้ อยากให้เห็นด้วย
แอมบอกว่ามึงไม่ยอมใช่ไหม
ตลกมากก็ไม่กระตุกนะครับ
ไม่กระตุกแล้วครับโอ้ยขอบคุณมากครับ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับคุณ
คุณคนมีซีวิกค่ะมีนี่ไง
มีครับคุณผู้ชมฮะโอ้ยมีครับ คุณพี่
นี่
เรน เรนนี่เรนรินเรนเรนนะฮะอ่านผิดขออภัยนะครับพี่ซีวิกครับผมพยายามอ่านชื่อมากตั้งใจนะฮะก็ตั้งใจอ่านชื่อพี่ถูกนะแต่ถ้าไม่ถูกขออภัยนะครับเฉลยให้ผมได้หน่อยนะครับคันนี้ซีวิกครับคันนี้ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันผ่อนอยู่ที่ประมาณ
อืม
แปดพันปลายๆเก้าพันต้นๆเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E ปีสิบเก้าครับ
อ่า
สวยมากรถสวย้นะครับ
ปีสิบเกา
พร้อมใช้งานสุดๆนะครับ
อืม
หน้าจอกล้องส่องถอยมีให้ออปชันต่างๆมีให้นะครับไม่ว่าจะเป็น Cruise Control หรืออะไรต่างๆนะครับ
นี่เลย สวยนะ คันนี้นะคะ พี่ๆ น้องเป็นตัวปีสิบเก้านะ ตัว E แต่ได้ไฟตัดหมอกมาแล้ว แต่ถ้าเกิดอยากได้เบาะหนังบอกได้
ใช่นะครับสีบอลเงินนะฮะ
เออ ใช่ค่ะร้อนเมื่อ <laughs> นี่เลย
เขาเพิ่งสตาร์ท warm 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 นะฮะอย่าตกใจอย่าตกใจนะครับ
ซีวิคขอราคา
สรซาสดสองแสนมีไหมโอ้โหไม่มีเลยครับ เอฟ ดี อะไรอย่างนั้นไม่มีครับ
ใช่แล้ว
สองแสนอย่างนั้นไม่มีครับแต่ถ้าสองแสนเรามีมาด้าเครื่องพันห้า
อ่าเรามีตัวมาด้า
มาด้าสองนะครับถ้าสดสองแสนซีวิกนี่ยังไม่มี นะครับเปลี่ยนสองแสนเป็นดาวเราแทนไหมครับ
อืม
จะได้ผ่อนคันนี้เบาลงด้วยนะครับก็สนใจคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับบ้านเขียวแอด TikTok กันได้เลยครับ
ใช่แล้ว แอดมาได้เลยนะ นี่รถสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ หรือพี่อยากดูเป็นตัวสีขาวไหมป้าตัว E Civic เนาะเรามีให้เลือกเยอะนะ สีน้ำเงินก็มี
สีเทาดำก็มี
ใช่ครับ
สีขาวก็มี
ครับนี่เลย
ไม่มีสีเขียวอย่างเดียว
ครับ
ครับคันนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบเก้า ครับ
อ่าปีสิบเก้านะ นี่เลยคันนี้สวยแบบนี้นะคะ เป็นตัว E
อ่าใช่
ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคันนี้แต่สิ่งที่ได้มาคือไป
เออนะครับ เบาะหนังนั่นเองนะฮะคันนี้
อ่า
เบาะหนังนะของตัวท็อปเลยนะแต่ได้เป็นอยู่ในตัว E
อืมนี่
คันนี้ได้เบาะหนังมาแล้วนะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับสังเกตข้างในจะเป็นตัว E นั่นเองนะครับหน้าจอจะเป็นตัว E นะครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction มี cruise control ให้นะครับคันนี้คุ้มๆนะ
นั่นสวยมากนะคันนี้นะคะ พี่ๆได้เบาะหนังคือเบาะหนังเขาสวยเนาะ ไม่เหมือนกับทุกคันที่เราเคยเห็นเลยอะ
เดินด้านสีขาวนะ
ใช่แล้วเดินได้สีขาวนะ
ครอบคลุมไปกับตัวรถ พรมกระดุม
นี่
เข้ารูป
สวยเนาะ
สวยมาก
สวยมากคันนี้
สวยจัด สวยจัดประหลัดบอกประหลัดยังต้องแวะกลับมาบอกว่าสวยจัดคันนี้นะฮะสวยมากนะฮะคันนี้นะฮะ
อืม นี
รถ่สวยจริงนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ด้านหลังก็สีขาวนะตัดกับตัวไฟท้ายสีแดงและอย่างลงตัวนะครับ เอฟ ซี บอกเลยว่าโฉมเนี้ย เท่วัยรุ่นแล้วก็เป็นโฉมใหม่ที่หลายๆคนอ่ะชอบนะครับแล้วก็ราคาดีน่าคบหานะครับเพราะว่าผ่อนประมาณ
อืม
เก้าพัน พี่ได้คันนี้ไปเลยนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับได้สีขาวสุดสวยไปเลยนะพร้อมกับความเป็นตัว รองท็อปที่ได้ออปชั่นมาเยอะอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะก็เบาะหนังแล้วคันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับได้กล้องสองถอยหน้าจงหน้าจอแอร์ดิจิตอลนะครับครบ
ใช่แล้ว
ทักบ้านเขียวได้เลยสนใจคันนี้
นี่
TikTok Legend นะครับ แอด TikTok
ทักมานะพี่ๆรถสวยพร้อมใช้งานนะคะ สีขาวแบบนี้เลย
อย่าลืมแอดด้านหน้านะครับ
อ่าแอดมานะแอดมานะนี่เลยไปกันต่อ เราจะพาไปต่อที่ Civic สีน้ำเงิน สวย สวยมาก
จริงค่ะสวยมาก กระฉับกระเฉงนะครับในการทำงาน นะฮะ
แจม
นะฮะ
อย่าทำร้ายพี่ อย่าทำร้ายพี่นะ
ซีวิกสีน้ำเงินนะฮะคุณผู้ชม นะฮะ
นี่ซีวิกสีน้ำเงิน
มีสองสิ่งที่แบ่งกั้นระหว่างความบ้ากับอารมณ์ดีนะฮะสิ่งที่เห็นอยู่ตะกี้คืออารมณ์ดีครับ
ครับอุ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะอะไรอ่ะ
ทำไมมันมืดมืดอ่ะ
เออทำไมมืดอ่ะแอม นี่เพิ่งจะ สิบเอ็ดโมงเช้านะ ไม่เป็นไรหรอกพี่ว่าทุกอย่างปกตินะครับคุณคุณดูเอ่อเพิ่มไฟสว่างเอานะฮะ โอ้โห อันนี้ก็สว่างเกิน
มันแค่ไปโฟกัสเมื่อกี้มันก็เลยสว่าง แต่พอเกิดเอาโฟกัสออกก็เป็นอย่างนี้เลย
ไม่เป็นไร เอาแบบนี้แหละ สีน้ำเงินครับ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล ปี สองพันสิบเก้า ครับ เป็นธรรมดาครับ
อืม
กินอิ่มก็ง่วงนะฮะ
ใช่
ซึ่งเราอิ่มแล้วใช่ไหม
ให้เจมมาถือแทนแอมไหม
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่โอมไปพักแอมไปตอบแชท นี่
แล้วแต่ครับ
สวยนะคันนี้นะคะ พี่ๆเจม นี่เลย ถ้าเกิดสนใจคันนี้เป็นตัว อี แอล ที่ได้เบาะหนังมาแล้วเนาะพี่ไหน
จริงครับ
เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล สวยเลยคันนี้นะ เจมถือ
ปี สองพันสิบเก้า ครับ
อืม ปี สองพันสิบเก้านะ
รถสวยสีแท้สีเดิมโรงงานสีน้ำเงิน
นี่ ปีสองพันสิบเก้าที่ต้องบอกว่าเฮ้ย นี่คือรถปีสิบเก้าที่แบบต้องบอกว่าไม่ดูเก่าเลยนะฮะนี่ปียี่สิบห้าแล้ว
จริง จริงฮะ
อืม
คือเดินขาซ้ายห้าครั้ง ขาขวาห้าครั้งครับ
เออคือแบบอันนี้คือแบบโอ้อะไรวะแบบแปลกๆวะ
สิบเก้า ไม่สิบเก้าไง
ผมผมสามารถผมผมสามารถพูดคำนี้ได้ป่ะพี่ What the fuck that shit
อะไรฮะ เฮียเฮียเพิ่งพักไปอีกสิบนาทีแล้วก็ขึ้นใหม่ก็เดี๋ยวลงเกือบบ่ายโมงแล้วกัน
เออ นะ เอ้ยคุณเจรถบ้านครับผมรบกวนได้ไหมเดินไปถึงร้านคุณแป๊วไหมฮะ
มาคุยอะไรกันตอนนี้วะฮะครับเล่นทำงานอยู่
ถึงร้านแป๊วไหม
นะฮะคันนี้รถสวยมากครับดูด้านหลังฮะ
ฝากฝากฮิ้วอาซีมาหน่อยฮะนะครับคุณผู้ชมฮะด้านหลังครับเป็นเบาะหนังนะฮะ
ครับผม
โอเคฮะ
นะฮะเบาะหนังเหมือนกันนะฮะทุกที่นั่งนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โห
นะฮะรถสวยมากนะฮะ
รถสวยจริงนะคุณผู้ชมครับ
นะเนี่ยพอด่าตะกล้องปุ๊บคนดูขึ้นเลย
เออ ไม่ไม่นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่เท่าไหร่ ไม่ไหว
ไม่ไหว
<laughs>
คันนี้รถสวยมากครับ สีแท้สีเดิมนะไม่ว่าจะตรงนั้นลงด้านหลังนะครับ
อ่ะ ด้านหลังนี่คือกว้างจริง
กว้างจริงนะครับสามารถเก็บคนได้หนึ่งคนเลยนะฮะแล้วก็กระเป๋าเดินทางสามารถใส่ได้มาสองสามใบนะครับ
โอ้โหเก็บทำไมล่ะ เก็บเก็บคนทำไม
ถุงกงถุงกอล์ฟก็ใส่ได้นะครับอุปกรณ์การกีฬาใส่ได้หมดนะครับลูกบงลูกบาสเทนนิสเทนนิสได้หมดนะครับแล้วก็คนหนึ่งคน
เออ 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 ใส่ทำไม
นะฮะด้านหลังมีกล้องส่องถอยให้นะฮะแล้วก็ทะเบียนสามสามเจ็ดนะฮะ
เออและทะเบียนสวยมากนี่เก้ากยนะครับกันยุง
อ่ากยสิบห้านะฮะแต่อันนี้เป็นสามสามเจ็ดนะฮะไม่เข้านะครับไม่เข้า
เขาเลยยก เออ อะไรคือไม่เข้าฮะ
มาถึงสปอนเซอร์ไม่เข้า
เออนะ แล้วพูดทำไม
ด้านหน้าจะมีไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ
ใช่ แล้วโฉมหน้านี่คือแบบเป็นโฉมหน้าใหม่นะโฉมหน้าอ่า minor change เออ นะโฉมหน้า minor change ครับมีพวกครอบไฟตัดหมอกอะไรนี้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
กระจังด้านหน้าจะเป็นแบบชิ้นเดียวกันติดกันนะฮะเออ
เออ เอ้ยไม่ใช่
นะฮะก็ก็ติดกันไง
ไม่ใช่ ติดกันเหรอ
นี่ไง เนี่ยกระจังด้านหน้าตรงเนี้ย
กระจัง กะ
กระจังด้านล่างอ่ะ
กะโอเค
กันกันชนด้านหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแล้วเขาจะเป็นแบบชิ้นเดียวกันติดกันเขาไม่ได้แบบว่าแบ่งสองฝั่ง
โอเค โอเคโอเค โอเค
อ่านะฮะสำหรับคันนี้คือคุ้มมากนะฮะเป็นตัวท็อปได้
โอเค จริง
อี แอล ไปเลยแล้วก็ได้เลนวอชได้กล้องส่องถอยได้หน้าจอไปเลยนะฮะ
เออนะฮะใครสนใจอยากได้คันนี้นะคุณผู้ชมครับราคาเบามากไม่ถึงหกแสนด้วยซ้ำนะฮะ
สามารถคุยอะไรเพิ่มเติมได้เลยครับคุณผู้ชม
เออ
อ่าถ้าอีกสักสิบนาทียังยังเป็นอย่างนี้อยู่
เพราะว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ยาว
น่าน่าจะต้องให้ไม้สองเป็นคนเคลียร์ละไม้หนึ่งไม่ไหวว่ะ
ๆนะฮะ
นะฮะแล้วก็ลงไปเลยว่าเป็นไม้หนึ่งไม้เดียวไอ้ไม้สองไม้เดียว
โอ้เอาทำจริง
เออเพราะว่าแบบคือพี่ทำแล้วมันทำไม่ได้อะนะครับเสียใจเหมือนกันนะครับเพราะพัดลมไม่ได้ชาร์จ
เสียใจ เสียใจว่ะ อ่ะ อะไรนะ
พัดลมไม่ได้ชาร์จ
why
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคนะอ่ะมาคุณผู้ชม
แต่พัดลมยังติดอยู่นะ
ใครที่กำลังต้องการครับรถยนต์ไฮบริดตัวทรงสปอร์ตแบบนี้ นะครับ มานี่เลย
ซี เอส อาร์ ครับคุณผู้ชม หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid High ปี สองพันยี่สิบ ครับ คันนี้เป็นตัวที่ตัวท็อปเป็น เอส ยู วี ห้า ที่นั่งที่ดีไซน์สปอร์ตมากครับ คันนี้คือจัดเต็มมาเลยนะ ออปชั่นคือมีให้ครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
Navigator มีให้ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็เขามีเรดาร์ด้วยนะ เพราะว่าด้านหน้าเขาเป็นแบบกระจก
อ่าด้านด้านหน้าเขาคือประกอบติดเข้าไปกันด้วยกัน
เป็นกระจกเป็นกระจกนะครับ
ถ้าบางตัวมันจะเป็นแบบนูนๆออกมาถูกป่ะตัวโลโก้อ่ะ
ใช่ ถ้าเป็นนูนๆเข้ามาคือจะไม่มีพวกเรดาร์เซ็นเซอร์นะครับ หรืออะไรพวก
เออแต่ถ้าไม่นูนก็คือเป็นอันนี้คือมันเป็นเซนเซอร์
Toyota Sense นะฮะ อะไรต่างๆนะครับ
นี่
คือเขามีให้นะ
นะครับ
เซ็นเซอร์กันชนก็มี Navigator ก็มี
นี่ระบบแอร์เป็นตัว Dual Zone นะ ดิจิตอล
Dual Zone
นะครับเป็นออโต้ด้วยรวมถึงครับมีระบบนะ
ดิจิตอล
Nano Eco Heat Cool มีหมดเลยนะครับ นี่นะหน้าตรงหน้าจอกล้องถอยเบาะหนังนะฮะคราวนี้โหติดอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ ติดใจครับ
ติดอย่างเดียวเบาะไม่เป็นไฟฟ้าวะ
อ่า แต่สามารถปรับนวดได้นะ
เออ
นี่อ่าเขาจะมีตัวนวดตรงเนี้ยที่ปรับได้
ใช่มันจะเป็นอัตโนมัติออกมานะเป็นตัว นะ
อ่า
อันนี้อ่านไปยังอ่ะคุณแน่งน้อย
สวย สดเท่าไหร่ยัง
ยังเนาะเออ
สดเท่าไหร่ครับ คันไหนครับ คันนี้หรือเปล่า ถ้าคันนี้หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
เออแต่ถ้าเป็น ซี วี ครับเมื่อกี้ครับห้าเจ็ดเก้าฮะ
เออ ถ้าเป็น Civic แค่ห้าเจ็ดเก้าครับ
นะอ่ะด้านหลังของเขาด้านห้องผู้โดยสารตรงนี้ด้านหลังนะฮะอาจจะดูไม่ใหญ่มากเพราะว่าด้วยเขาที่เขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบว่าทรงสปอร์ตอันขนาดไม่ต้องใหญ่มากเกินไปอาจจะแบบคนคนก็พออันนี้คือนะฮะ
แต่กว้างนะ ผมนั่งได้
เออ ครอบครัวสี่คนนี่กำลังดี นะฮะ
นั่งสบายมากนะคุณผู้ชม กระเป๋าจิงโจ้ด้านหน้าก็มีฮะ
มีให้สองมีให้สองเบาะเลยคุณผู้ชมฮะ
กระเป๋าจิงโจ้นะฮะ เรียกว่ากระเป๋าจิงโจ้นะฮะ
นะ
แต่ว่าคันนี้คือเป็นไฮบริดด้วยนะ เครื่องพันแปด
เรียกกระเป๋าโดเรมอนได้ไหม
ได้ได้ได้
แต่ลงไปไม่เจอของวิเศษแค่นั้นเอง
หยิบขึ้นมาเป็น
ไม้ตียุงวิเศษ
สายชาร์จ เอช ดี เอ็ม ไอ ฮะ
ฮะ
สายชาร์จ Type C อะไรเงี้ย แล้วก็เสียบชาร์จได้เลยนะฮะ
เออ
แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีสายชาร์จให้อ่ะ
เขาไม่มีรูชาร์จให้เหรอ
ไม่มีรูชาร์จให้อ่ะ
เออใช่
แต่เขามีแอร์แบ็กให้เยอะ
เออ นะ
นะฮะเอ้ย แต่เขาไม่มีสายชาร์จให้ด้านหลังจริงนะคันนี้
อืม หน่อยเลย
หรืออาจจะมีให้ข้างในตรงนี้
นะโนบิตะ
อะไร จะไม่ใช่โนบิตะนะครับ แล้วก็คันนี้คือคุ้มนะราคาหกแสนกว่านะครับ แต่ว่าปีสิบปียี่สิบครับ
อ่านะเป็นตัวไฮตัวท็อปนะคุณผู้ชมครับหลังคา
ปียี่สิบ
black top แบบนี้เลยนะครับ
ยังไม่ได้เก็บงานนะ อุยทะเบียนสวยมากนะครับเก้าเก้าหกหกนะครับ
นะโอ้โหเก้ากอ นี่สามอีกโอ้โหทุกอย่างลงลงตัวกันหารสามลงตัว
ลองลองไหม ลองไหมลองงวดนี้สักงวดไหม
เออ
ลองลอง
พี่ไหนลองไหม
ลองไหมเฮ้ยพี่พี่จะซื้อเลขเดียวซ้ำไปเรื่อยจนกว่ามันจะถูก
โอ้โหกี่โอกาสมันคือหน่วยสิบร้อยพัน
หนึ่งในร้อย
หนึ่งไม่มันมันมันคือ
หนึ่งหนึ่งในสิบล้าน
มันเป็นหนึ่งในหมื่นพี่ไอ้หนึ่งในแสนหนึ่งในแสนผมนับแล้วไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่หนึ่งในสิบล้าน
หนึ่งในแสนละหนึ่งในแสน งั้นพี่ก็ซื้อสักหนึ่งแสนตัวเลข
โอ้โหไม่ใช่หมายถึงว่าเลขมันมีทั้งหมดหกหลักอ่ะมันคือหนึ่งในแสนที่จะถูก
ครับผม อ่าพี่ก็ซื้อหกพี่ก็ซื้อหนึ่งแสนใบไง
เออ วางกล้อง
<laughs> คุณผู้ชมครับคันนี้เป็นตัว ซี เอส อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ปี ยี่สิบ ครับคันนี้รถสวยมากครับเป็นตัวที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะแต่เดี๋ยวเราปรับสภาพให้เลยถ้าคุณพี่จองเข้ามาเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ Inspection มีให้สองหน่วยงานเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันดูคารถโดนใจนะครับก็คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยคันนี้
เออ นี่ นะครับเน้นๆแบบนี้เลยนะสนใจทักมานะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าเอาแล้วมัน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 อาการนี้ใช่ไหม
เอออันนี้เหนื่อยมากเลย
เอา
ที่เพิ่งที่สองไม้ติดแล้วเนี่ย
เออที่ผมตกใจเนี่ยที่ผมเจอพี่สภาพนี้
มึงไม่มาเช้าๆอ่ะจะได้ช่วยแบ่งเบาภาระคนอื่น
เออ <laughs> ผมก็มาเช้าไม่ได้
ไม่อะไรมาก็มาให้ก็ดีละ
พี่ดูพี่ดูตาผมด้วย
โอเคครับไม่เป็นไรวันสุดท้ายแล้วนี่น้องนะฮะ
เหมือนกันเลย อุ้ย
คันนี้ผ่อนเจ็ดพันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันอื่นให้ถ้าทำไมเน็ตออกมาให้
อืมนะ City หนึ่งจุดศูนย์ เอสวี
นี่
ครับปีสองพันยี่สิบครับคุณผู้ชม
นี่อันนี้เป็นตัวอะไรฮะเทอร์โบ
อันนี้เป็นตัวยี่เป็นตัวพันเทอร์โบครับ หนึ่งจุดศูนย์
อ่า
เอส วี เป็นตัวเครื่องเทอร์โบปียี่สิบเอ็ดนะครับคันนี้มาอยู่ที่ เก้าหมื่น โลนะเก้าหมื่นเก้าพัน ครับรถสวยมากนะครับตัวนี้สีเทาดำด้วยนะสีพิเศษด้วยนะครับเป็นสีเทาดำสีแบบเทาเข้มๆเลยนะครับ
นี่ อืม อ่า
มันจะมีเทาหลายเฉดนะครับอันนี้จะเป็นอีกเฉดหนึ่งที่เป็นเฉดที่เป็นเฉดสีเดิมสีแท้นะเออสีของทางโตโยต้าเอ้ยทาง Honda เลยนะครับเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายเช่นกันนะครับ
นี่นะมาดูข้างในของเขานะครับความสปอร์ตอะไรต่างๆจากตัวของพันเทอร์โบตัวนี้นะฮะนี่เป็นไง
หน้าจอกล้องส่องถอยมีให้นะครับจอก็ใหญ่ๆเลยขนาดเจ็ดนิ้วได้นะครับตัวแอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้แล้วนะครับแอร์นี่ถอดแบบ Accord มาเลยนะคล้ายๆเลยนะครับแล้วก็คือภายในนี่คือตกแต่งคล้ายๆของป้ายแดงเลยนะก็คือจริงๆมันเป็นโฉมเดียวที่ยังเป็นแบบหลายๆคนนะยอดชอบอยู่นะเพราะว่ามันเป็นโฉมที่เท่มากนะครับภายในตกแต่งดีไซน์ดีมากลงตัวมากคนชอบโตโยต้าอย่างผมยังหลงไหลในคันนี้เลยนะฮะสวยจริงๆนะเบาะหนังสภาพดีเกียร์ออโต้มี
เออ เออ เออ
Econ Mode แล้วก็
เฮ้ย
Idling Stop ด้วย
ครับผมคุณเชยเลยถามมามีสันจูไหมคะ
มีครับ
โอ้โหอยากจะรู้ เอาจริงนะคุณเชิญเร็ว
ไปเลยไหม
คุณเชิญเร็ว
ยังคุณเชิญเร็วครับยังไม่มีราคาเลยคันนี้
ผมอะเดินเข้ามาผมยังเพิ่งรู้เลยว่าเพิ่งมีนิสสันจุกเหรอ
ลูกคันนี้มี story ครับ
ยังไงครับ
ลูกค้าเคยซื้อคันนี้เราไปตั้งแต่ตอนสมัยเราอยู่ลาดพร้าว
อ่ะ
แล้วเขาก็เอากลับมา turn กับเราไป
เออเอาเธออะไรกันไป
ครับเอามา turn กับเราไปอันนี้พี่ยังไม่ได้ข้อมูลแต่คือเขารู้ว่าอะไรเป็นรถ turn
โอเค
นะครับเป็นรถที่ลูกค้าเอามา turn กับเรานะครับ
เอ้ย
สำหรับคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก Invader นะครับเป็นตัวปี
เฮ้ย
สองพันสิบสี่ นะครับตัวท็อปของปี สิบสี่นั่นเอง
ใช่ตัวเดียวกับที่เราเคยขายวะพี่ตัวสีขาว
คนละตัวคันนั้นปีสิบเจ็ด
คนละตัวเหรอ
อันนี้ปี สิบสี่ ครับคันนี้รถปี สิบสี่ นะแต่มีครบหมดนะหน้าจอกล้องส่องถอยแอร์ออโต้แอร์ดิจิตอลนะครับแล้วก็ได้เบาะหนังด้วยสภาพดีมากคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนสี่ทุ่ม
ใช่ นะฮะ ถึงว่าเพราะว่าผมอะเมื่อคืนที่ผมไลฟ์อยู่ประมาณสองสามทุ่ม
อ่า
แล้วผมผมไม่เจอผมว่าอ้าว
เขามาสี่ทุ่มไง
โอ้โหเนี่ยก็ไม่แปลก
เขามาตอนสี่ทุ่มพวงมาลัย multifunction นะครับอย่างที่เห็นเลยเป็นพวงมาลัยสามก้านสภาพดีมากคือคันนี้อเวนซ่า
โอ้โห
ราคายังไม่ออกเลยพี่เชอเรลถ้าไงพี่เชอเรลเข้าบ้านเขียวเราก่อน add TikTok ดีเจนได้เลยคุณพี่นะครับมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันว่าสนใจนิสสันจู๊กคันนี้คือ
ถ้านี่ปีสิบสี่เหรอ
คือคันนี้ปีสิบสี่
เดาไหม
สามแสน
เอาผมให้ผมผมให้สี่ต้นแล้วกัน
สี่ต้นเหรอเออพี่ก็ว่าสี่ต้นได้อยู่
เออผมว่าน่า สี่ต้นได้อันเนี้ย
เออสี่ต้นได้อยู่
จริง
ปีสิบสี่
เพราะว่าดูจากสภาพตัวรถอะไรต่างๆนะเบาะหนังคือ
แต่พี่ว่าสาม แต่สภาพสวยมาก
โทษนะ รถปรับสภาพตรงไหนวะ
สวย ยังไม่ได้ปรับเลยน้อง
เออ
ยังไม่ได้รอเนี่ยรอปรับสภาพอยู่
แล้วคือแบบ
สวยมาก
โอ้โหแล้วคอนโซลคอนโซล
มีกล้องบันทึกด้วย
นี่ คือโอ้โหคอนโซลไม่มียงไม่มีเยอะไหมนะ
อเวนซ่าไม่มีมีอินโนวานะครับคุณพี่
เอออินโนวาได้ไหมเพราะว่า R segment ใกล้เคียงกันเลย โอ้โห
อืมดู
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยสภาพดีมาก
ผมก็เป็นพรมแบบนี่ยังไม่ได้เก็บงานเลยผมพูดก่อน
ย้ำอีกทีนี่ปีสิบสี่
รถ รถเข้ามาตอนสี่ทุ่มเมื่อวาน
ปีสิบสี่ย้ำอีกทีโอ้โห
รถปีสิบสี่
เฮ้ย โคตรดี
นะฮะ รถปีสิบสี่แล้วคือให้ดูด้านหลังรอ
อ่ามามา
สวยๆครับไฟท้ายด้านหลัง สภาพดีมากนะครับ
คืออะไร
อันนี้คือตัวที่ผมทิ้งไว้แถวนี้นะครับแต่มันเป็นเอกสารนี่ครับเป็นนิสสันจู๊กปีสิบหกนะครับ
อ่า
เนี่ยเลขตัวถังอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยนะครับ
คุณเอส ที เค ถามหา ซี เอส อาร์ ฮะ มีฮะมีมี
มีครับมีมีมีนะครับเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดซีซีหนึ่งร้อยสิบหกแรงม้าครับอะไรเงี้ยมีครบนะครับข้อมูลเอกสารมีครบเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับใบเซอร์เก่ายังอยู่อยู่เลยนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเอง
อ่า เออ ไวเซอร์เก่าอยู่
ใบเซอร์เดิมไงตอนตรวจรถครั้งแรกเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราตรวจซ้ำอีกรอบไม่ต้องห่วง
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าเขา เพราะว่าต้องบอกว่านี่คือรถที่ทางลูกค้าเคยเคยออกกับทางเราไปแล้วเอาวันนี้เอามา turn ถูกไหม
ถูกครับ
เออ นะ
พูดอีกก็ถูกอีกครับ
เพราะฉะนั้นแล้วอุ้ยตัวนี้เซ็นเซอร์สองจุดด้วยนะครับกันชนด้านหลัง
กล้องหลอยก็มีกล้องส่งถอยก็มีให้
อะไร ใช่ใช่กล้องถอยมี
สรุปเป็นปีสิบสี่ครับ
นะเป็นปีเป็นปีสิบสี่ครับคุณเชอเรลจ้ะ
เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก ผมเลยบอกว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก แต่ว่าเป็นตัวรถปีสิบสี่ครับคุณเชอเรล
เออ อันนี้เปิดฝาท้ายได้ปะ
เปิดได้ครับแต่ว่าอันนี้เราถอดตัวที่บังของอยู่นะ
เออ โอเคโอเคไม่เป็นไร
อืม เนี่ย
ก็ให้ดูไปเลย
เนี่ยมีตัวแผ่นรองของจู๊กนะฮะนี่แผ่นรองเดิมยังอยู่
อ่ะ โหแต่จากใจสภาพดีมากว่ะ
เออเนี่ยครับ อุปกรณ์ยังอยู่ครบเลยนะ
เออ
เนี่ย นะครับรถเพิ่งเข้ามาตอนสี่ทุ่ม
เอออุ๊ยสภาพดีจริง
คุณราชันเพิ่งจะเอาไป test drive มาด้วยนะครับ
เอ้ยผมว่าราคาคันนี้ราคาดีแน่นอน
เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเข้าบ้านเขียวเลยครับคุณเชอเรลนะครับ
เข้าบ้านเขียวเลยฮะตัวนี้ อ่ะนานๆนานๆผมจะพูดอย่างนี้ทีนานๆผมจะพูดปีศาจทีปกติที่ผมต้องแบบช็อตมุกแล้วแต่คันนี้ต้องบอกว่ายอมจริง
นะครับรถสวยมากนะเป็นรถปีสิบสี่นะครับแล้วก็
เออ
เคยอยู่กับเรามาแล้วก็เดี๋ยวเราปรับสภาพต่อนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้ทุกคนทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นขัดงงขัดเงาซักพรมซักเบาะอะไรเงี้ยทำให้หมดขัดตรงขัดสีอะไรเงี้ยทำให้หมดนะครับ
อืม อืม เออจัดการให้แบบ นะ อุ้ยคุณเชิญเลยผมสองแสนกว่าพอได้ไหมคะ
อุ๊ยอันนี้ไม่รู้อ่ะคุณพี่ผมผมไม่รู้ว่าราคามันประมาณนั้นหรือเปล่าเพราะว่าเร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 าต้องรอราคาจากในห้าง
ไม่แน่ผม เออ ใช่เพราะเอาจริงอะผมไม่ค่อยสักกับนิสสัน
แต่ผมว่าเป็นไปได้อยู่นะครับที่จะมามาเป็นสองสามแสน
มีโอกาส มีโอกาสมีโอกาสเพราะฉะนั้นลองลองทำบ้านเขียวก่อนนะฮะ
ใช่ครับผมว่าน่าจะได้อยู่สองสามแสนนะครับยังไงต้องคุยกันนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเขาเท่าไหร่ถ้ายังไงคุณเชอเรลทักเข้าบ้านเขียวเดี๋ยวน้องแอดมินอ่ะเขาจะไปถามราคาในห้างว่าจะขายเท่าไหร่เราก็จะได้ราคาพิเศษไปแบตแบตหมดครับมันมีคนไม่ชาร์จนะครับ
ไปถึงไม่ใช่ตั้งแต่เมื่อวานหรืออะไร
ไม่ชาร์จแต่เมื่อคืนไม่ชาร์จแต่เมื่อเช้า
อ๋อ
เมื่อเช้าไปใช้แล้วไม่ชาร์จนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นตัวปีสิบสี่ครับ
ผมก็ตกใจ
หนึ่งจุดหก ตัว Invader นะครับ
เออ
ทักเข้ามาเลยบ้านเขียวนะครับ
โคตรน่าโดน
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราต้องคุยราคากันคุณพี่ผมตอบให้ไม่ได้จริงๆเพราะรถมันเพิ่งมาเมื่อคืนตอนสี่ทุ่มนะครับ
โคตรน่าโดนโคตรน่าโดน
ซี เอส อาร์ ครับ กับ Innova เดี๋ยวพาไปดู
ได้ได้มาซี
ซี เอส อาร์
เอส อาร์ ก่อนแล้วกัน
ซี เอส อาร์ ปียี่สิบครับ หนึ่งจุดแปด ตัว High นะครับคันนี้รถปีสองพันยี่สิบครับถ้าสนใจคันไหนนะครับย้ำกันเลยว่าให้แคปหน้าจอแล้วเข้าบ้านเขียว แอด TikTok Regent ได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้นะฮะ
โอ้โหเฉลยมาไวมากขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับเข้าบ้านเขียวแล้วเหรอ
เออดิ
โอเคได้เลยนะครับอย่าลืมแคปหน้าจอไปนะว่าสนใจนิสสันจุ๊กสีดำนะครับ
อืม
แต่อันนี้จริงๆยังไม่มีรูปนะครับเพราะรถเพิ่งมาตอนสี่ทุ่มเมื่อวาน
ราคาน่าเล่นจริง อ่ะ
วันนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับคันนี้ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับเป็น ซี เอส อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัว High นะครับ
เออ
นี่
จากเครื่องยนต์ไฮบริดคุณผู้ชมครับน่าเล่นมาก
น่าเล่นมากครับไฮบริดเพราะว่าเป็นรถที่ คุ้มประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ออปชันให้มาเยอะนะครับออปชันเยอะยังไม่พอนะครับคือ
อืม
ขอดูรูปและวิดีโอหน่อยค่ะคุณเชลเร็วเข้าไปแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยคุณเชเรล
ยังไม่ได้เริ่มถ่ายอะไรเลยนะครับแต่เดี๋ยวเอาราคาพิเศษให้คุณเชลเร็วนะครับนะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะ
นะ
ซี เอส อาร์มาแล้วนะครับตัวนี้จะได้เป็นตัวที่เป็นตัวท็อปมี Navigator มีข้อมูลทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์แยกซ้ายขวานะครับแอร์ก็มี
เออ เออ อืม เออ
Eco Heat Cool ด้วยนะ
ใช่ใช่มีระบบนาโนกรองอากาศให้นะครับ
เออ เออนาโนกรองอากาศด้วยนะครับอืมครับ
เดี๋ยวสักเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้แล้วกันนะครับคุณเชเรล
อ่าได้ครับมีถ่ายวิดีโอคร่าวๆไปแล้วนะครับ
ถ่ายแล้วใช่ปะโอเค
เออ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
แต่เดี๋ยวตัดเดี๋ยวต้องตัดขาดคนตัดตอนนี้ นะครับด้านหลังก็กว้างขวางอยู่นะขนาดกระทัดรัดนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยนี่คือพอเหมาะพอควรนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เออ นะอาจจะไม่ได้แบบกว้างมากๆเพราะว่าด้วยด้วยตัวนี้อะด้วยความที่ว่าห้องโดยสารไม่กว้างแต่ว่าด้านหลังทดแทนไปด้วยของพื้นที่การเก็บของนะเปิดให้ดูหน่อยละกัน เฮ้ยนานๆจะพูดอย่างนี้ที นะอ่ะเนี่ยทดแทนด้วยแค่ช่องเก็บของที่แบบมันจะเพิ่มขนาดมากขึ้น วางของได้มากขึ้นนะสามารถเทิร์นสูงได้เลยนะปกติตัวนี้นะครับเป็นเครื่องไฮบริดด้วย
อืมนะครับ ก็ เก็บของได้เยอะนะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับรถเราเข้าใหม่มาเยอะมากนะครับเลยยังไม่ได้เก็บงานนะครับแล้วก็ต่อคิวอยู่แต่เดี๋ยวถึงเวลาเก็บงานทำความสะอาดให้ไม่ต้องห่วง
ใช่ อืม จริงจริงจริงแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมครับ จองนะวันนี้นะตอนนี้เอา ซี อาร์ นะ ผมรัดคิว
จุกด้วย
เออ
เช่นกันนะครับ
ใครสนใจนะ ผมรบกวนเลยใครจองปั๊บเนี่ยผมรัดคิวเลย
บอกมาจากไลฟ์สดน้องแว่นด้วยนะครับนะฮะ
เออ
ผมเสียใจมากเลยถ้าสมมติว่าคุณพี่บอกว่าดูไลฟ์สดมาแต่ไม่รู้ว่าดูใครอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแคปหน้าจอผมไปด้วยนะ
เออ แคปหน้าจอนะจำไว้ให้ดีเลยนะผมรบกวนแล้วเจอคนไหนนะครับจำหน้าเขาไว้ให้ดีนะครับ ผมแต่ผมว่าผมผมภูมิใจผมมีคนจำหน้าผมได้คนหนึ่ง
ใช่ครับ
เออนะ
นะครับ ซึ่งก็คือพี่โอมจำได้ตลอดชีวิต
อะ ไม่ไม่เซนต้าเซนต้า
อ๋อเซียนต้านะครับ
เซนต้า
ก็คันนี้ราคาหกแสนเก้าหมื่น หกแสนสองหมื่นเก้าพันครับ
คือ นะผมบอกเลยเซนต้าของแอคยันแอคยันตุยอ่ะ
เออนะครับหกแสนสองหมื่นเก้าพันครับซี
เออ
เอส อาร์
นะฮะ
นะครับสอง หนึ่งจุดแปด ตัวปี สองพันยี่สิบ ตัวไฮครับคันนี้รถสวยมากนะครับ
อ่ะ อืม น่าใช้น่าโดนจริงนะคุณผู้ชม
โอเคครับผมน่าใช้หน้าโดนนะครับยังมีหลายคันนะครอสก็มีนะครับเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับรถสวยมือเดียวเอกสารครบนะครับแล้วก็เล่มครบ
อืม เล่มครบ
มีเอกสารให้ครบเลยนะครับ
นี่นะจ๊ะนะจ๊ะ
นะสนใจทักเข้ามาไปเขียนได้เลยนะครับ
อ่ะไปอินโนวาหน่อยไหม
อินโนวาครับ
นะเมื่อกี้คุณพี่ถามมาแวนซ่ามา
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ท่านน้องเจเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมลงเลยแล้วก็ไปตั้งในระบบนะว่าให้ไม้สองเขาเต็มเวลาพอไม้หนึ่งเราเราพักไปแป๊บหนึ่ง
<coughs> โอเคตามนั้นไปชิวฮะ
<coughs> นะครับเอาอ v านซ่าไม่มีผมให้อินโนวาแทน
เออถือว่าเอาลองทดแทนลองเปิดใจกันสักนิดนึง
นะครับ นะครับลองเป็นตัวนี้ดู
นะครับ
Innova สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพัน
<coughs> สิบ
สิบ นะครับปี สองพันสิบ นะครับคันนี้มีการติดตั้ง แอล พี จี มาแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ความประหยัดน้ำมันนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องสมองของ
อ่ะนะ
แอล พี จี หรืออะไรก็ติดตั้งมาแล้วแต่ถ้าไม่อยากได้เอาออกได้
นะ คุณคุณแหละคุณมาแม็กนะครับถามว่ามี เอช อาร์ วี โฉมใหม่ไหมครับ
เอช อาร์ วี โฉมใหม่ยังไม่มีเข้ามาจะมีแต่เป็นโฉมปี สองพัน
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นโฉมก่อนก่อนปัจจุบันนะครับแต่เรามีโฉมนั้นคือโฉมที่เท่มาเป็นโฉมที่สวยแล้วก็ปรับเปรียวมากนะครับ
นะเป็นตัว อาร์เอฟ อืม เออ นะสนใจกดหนึ่งเข้ามานะคุณเมเมก
นี่นะครับคันนี้จะได้เป็นตัวที่มีกล้องหลังอยู่ข้างบนนี้
อ่า
นะครับ
ไม่ใช่กล้องหลังด้วยพี่
อืม
มีกล้องหน้าด้วย
กล้องหน้าด้วยนะ
เออ
ก็สำหรับตัวนี้ก็คือคุ้มมากนะแล้วเป็นตัวที่ปี สองพันสิบ ก็จริงแต่ว่าเขาติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไรมาทำให้รถคันนี้ใช้งานได้
เออ ใช่
ครับแล้วก็สูสีกับรถปีใหม่ๆเลยนะ
ใช่และดีไซน์คือต้องบอกว่าคลาสสิกมากครับใครที่แบบนะเป็น nostalgia นะคันนี้เหมาะสมมาก
นะครับรถสวยจริงๆนะคุณผู้ชม
นะครับ อืมเดี๋ยวคนนึงนะขอลองก่อนเฮ้ยได้อยู่
ไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะบางทีนะครับตากล้องอ่าข้างหลังก็กว้างนะเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ
ฮะ
เจ็ดที่นั่งที่สามารถพับบงพับเบาะได้เวลาพับก็ดันข้างหลัง
นี่ ใช่อ่านี่แล้วเบาะด้านหลังคุณผู้ชมครับโอ้กว้างนะ
กว้างนะนั่งได้สบายอินโนวานะครับก็ดันบงดันเบาะขึ้นมาได้นะแบบว่า
เออ เออ
ปรับให้มันเดินมาหน้ามาได้นะครับก็
เฮ้ยผมอยากผมอยากผมอยากให้ เอ พี สองอ่ะ
อันนี้ติดนะครับต้องขึ้นไปนั่งถึงจะปรับได้นะผมค่อยค่อยขึ้นแล้วกันนะ
เป็นเป็น อืมนะ
ต้องนั่ง
นี่คุณอ้อยถามรับ turn ไหมคะโอ้โห
รับครับ
รับครับไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยครับรับ turn แน่นอนจ้ะ
เอารถมา turn กับเราได้นะครับก็ถ้าเอามา turn เราก็จะให้ราคาที่ดีกว่าเอามาขายแล้วเพียวๆนะครับ
นะ มาพูดคุยกันก่อนนะครับคุณอ้อยครับเรื่องของรายละเอียดตัวรถนะอะไรต้องการอะไรติดไฟติดติดแน้นเท่าไหร่อยู่เนี่ยสามารถแจ้งได้เลยนะครับ
เออ นะครับ
เรารับปิดด้วยนะ
ส่งรูปส่งรูปมาให้ได้นะ
เอ้ยจริงๆเราต้องบอกเราเรารับปิดไฟแนนซ์ด้วยเออนะจ๊ะ
อ่าใช่นะครับ ก็กดพับลงไปก่อนนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้ก็จะสามารถยกขึ้นไปได้แขวนเหมือนพวกอ่า
นี่
Fortuner นะครับก็จะเบาะแขวนขึ้นไปข้างบนได้นะครับสำหรับคันนี้ รถสวยมากปี สองพันสิบ ครับจบที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ได้เลยซื้อสดไม่เอาแวตนะครับ
นี่ ฮึบ ฮึบ ไอเราก็ตัวเล็กซะด้วยดิ
สนใจแคปหน้าจอเข้าบ้านเขียวได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรอน้องเจโผล่มาก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้ Innova ปี สองพันสิบ ครับเดี๋ยวผมพาไปดู เอช อาร์วี
เออ
นะครับอาจจะออกแดดมากไม่ได้นะครับพัดลมแบตหมด
นะ เออนะฮะเอาดูห่างๆได้ไหม
อ่าได้นะครับ นะฮะ พัดลมแบตหมดก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนไม้เดี๋ยวเราไปเอา power bank มาชาร์จแบตให้
เออแล้ว โอเคนะครับอ่ะนะสำหรับท่านใดถามหา เอช อาร์ วี อาร์ ถามอยู่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพราชพฤกษ์ตลิ่งชันครับเอารถมาให้เราตีราคาได้นะครับเพราะว่าถ้าเอารถมาให้ติดตัวเนี้ยจะรู้ราคาเลยนะครับ
ทันที
ทันทีเราก็ตีราคาเราก็คุยได้เลยว่าจะ turn กับคันไหนก็เป็นส่วนลดรถคันนั้นไปเลยนะครับเช่นสมมุติว่าคุณพี่อยากจะเอามา turn กับซิตี้อะไรเงี้ยก็เอามา turn ได้เลยจะเอากระบะมา turn ซิตี้เอากระบะมา turn กระบะเอากระบะมา turn รถใหญ่ไปเลยก็ได้เพราะว่าก็มีนะครับหลายคนเคยมีเคสที่เอากระบะปี
เออ
สองพันแปด มา turn กับ Fortuner Black Top โฟร์ Wheel อะไรเงี้ยก็มี
แล้วก็มีกรณีที่แบบว่าเอา Civic มา turn กับตัว Revo เราก็มีเหมือนกัน
เออก็มีครับหรือว่าเอารถแบบ เอ็ม จี มา turn Yaris เงี้ยได้เอ็มจี
นี่ได้หมดเลย
เครื่องพันห้าร้อย มา turn Yaris เครื่อง พันสองร้อย ได้หมดนะครับขอแค่เข้ามาคุยรายละเอียดหรือถ้าอยากรู้ราคาคร่าวๆอยากอยากจะตีราคาก่อนที่จะเข้ามาก็ส่งรูปให้แอดมินได้นะครับในแชทของเราบ้านเขียว แอท ติ๊กต็อก รีเจน ได้เลย
เออ
ส่งรูปรอบคันภายนอกภายในสำเนาเล่มแล้วก็ตัวจริงๆเอาถ่ายรูปเล่มทะเบียนมาเลยก็ได้แล้วก็
อืม
ตัวหน้าปัดเรือนใหม่นะครับให้ดูรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ
นะฮะ
บ้านเขียวทักเข้ามาได้เลย
บ้านเขียวทักมาได้เลยคุณผู้ชมครับ
หรือว่า เอารถมาให้เราตีราคาเลยก็ได้นะครับอืมมานี้แล้วกันนะฮะ
อืม นะจ๊ะอ่ะโอเคครับพร้อมไหม
อืม
ดื่มน้ำหนึ่ง
โอเคครับ
ดื่มน้ำปัสสาวะเนาะโอเค
โอเคครับเรามีให้หลายคันนะเดี๋ยวให้ดู เอช อาร์ วี แบบไกลๆนะครับ
อ่ะ นี่ก็บอกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยังไงมาคุยกันนะคุณพี่เอช
อ่ะ
อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
ได้ได้ไหม
นะครับ คันตรงนั้นฮะ
ได้ไหม
ได้ครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนั้นจะเป็นตัวที่ท็อปสุดซันรูฟมีนะครับเป็นสีขาวด้วยนะครับแล้วก็มี LaneWatch ให้แล้วก็พวก ระบบต่างๆมีให้ครบเลยนะครับท็อปสุดชุดตรงชุดแต่งเต็มนะครับแล้วก็เรามีให้
อืม อืม
สอง คันสีขาวนะครับเป็นตัวปี ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบ เนี่ยคันข้างหน้าราคา หกแสนสี่หมื่นห้าพัน
เออ
ปี ยี่สิบเอ็ด ก็หน้าตาเหมือนกันโฉมเดียวกันนะครับ ต่างกันที่ภายในที่เป็นเบาะแดงนะครับ
ใช่เบาะแดงพรมสีแดง
ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับสีขาวนะตัว
เออ
เอช อาร์ วี นะครับนะปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะเดี๋ยวเรา ส่งรูปส่งรายละเอียดให้ถ้าคุณพี่สนใจทักเข้าบ้านเขียวได้เลยนะครับ TikTok รีเจนได้เลยนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับนะแล้วเดี๋ยวให้น้องเจพาดูต่อนะครับคุณพี่ท่านไหนสนใจก็สามารถคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ
อะไรเงี้ย เราเราจะ ก๊อกดีไหมฮะ หรือว่า ก๊อกแล้วกัน เพราะว่าคือ นะ เพราะว่าคน <laughs> นะยังไงนะคุณผู้ชมครับกดติดตามเอาไว้ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีนะครับขอเวลาสักครู่
ขออนุญาตเอาทางด้านของรีเน็ตแป๊บนึงนะฮะผมนะ
ขยันพูดซะด้วยไปไม่ได้ติด
ขยันพูดด้วยนะ
เหมือนกันเหมือนกัน